โอ้สังขารเป็นฐานให้พระเกิด ความประเสริฐเกิดด้วยสังขารสาม สังขารลับพระกลับเข้านิพพาน สังขารสามก่อประโยชน์โทษอนันต์
แนวทางของการสร้างวิปัสสนาญาณเพื่อมองให้เห็นเรื่องสังขารเป็นฐานให้พระเกิด อันนี้คือเรื่องของความประเสริฐที่พระจะเกิดขึ้นมาได้นั้นต้องอาศัยแนวทางของสังขารสาม คือประเด็นสำคัญที่กระผมจะต้องนำมากราบเรียนให้ทุกท่านทราบว่าจุดเริ่มต้นของพระโสดาบันจะปรากฏอุบัติเกิดขึ้นมาได้นั้น จะต้องอาศัยหนทางของอริยมรรคองค์แปด ซึ่งเป็นเรื่องของการแสดงให้ทราบถึงสังขารสามมีทั้งประโยชน์แล้วก็ก่อให้เกิดโทษอนันต์ ย่อมนำพาให้พระโสดาบันเข้าสู่การมองเห็นพระนิพพานได้ ด้วยการดับสังขารให้สิ้นสุดลง เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการสำเร็จเป็นพระโสดาบันเช่นท่านพระสารีบุตรแล้วก็ท่านพระมหาโมคคัลลานะ นี้คือคาถาของยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาที่ภายในสมุทยสัจจะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของธรรมะฝ่ายเกิดจะต้องปรากฏเกิดขึ้นที่ภายในวิปัสสนาญาณอันเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่สำคัญจะก่อให้เกิดผลตามมาที่ภายในนิโรธสัจจะนั่นก็คือเรื่องของธรรมะฝ่ายดับ จะต้องเป็นผลปรากฏเกิดขึ้นมากับเรื่องของประโยคยะตะหรือว่ายอยักษ์กับตอเต่าอันหมายถึงเรื่องใดเป็นเหตุแล้วก็เรื่องนั้นจะต้องเป็นผล จะต้องมาปรากฏเกิดขึ้นที่ภายในวิปัสสนาญาณ รวมทั้งมองเห็นความดับปรากฏเกิดขึ้นที่ภายในนิโรธสัจจะ อันหมายถึงเรื่องของวิปัสสนาญาณ จะต้องทำหน้าที่ให้มองเห็นการอุบัติปรากฏเกิดขึ้นของพระโสดาบัน มองเห็นประโยชน์ที่สำคัญของคาถาประพันธ์นั่นก็คือเรื่องของอริยสัจสี่ รวมทั้งเรื่องของปัญญาที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาที่ภายในสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปโป คือเนื้อหาของการสร้างวิปัสสนาญาณให้ปรากฏเกิดขึ้นมากับปัญญาชั้นต้นของการสำเร็จเป็นพระโสดาบัน แล้วก็นำเรื่องของธรรมะฝ่ายเกิดมาชี้ให้เห็นภาพถึงความสำคัญในศีล รวมทั้งสิ่งที่จะต้องมองเห็นธรรมะฝ่ายดับ ปรากฏเกิดขึ้นกับหัวข้อเรื่องสมาธิสามข้อ เป็นการก่อให้เกิดความเข้าใจที่ภายในอริยมรรคองค์แปดหรือว่าหัวข้อเรื่องของมรรคสัจจะที่พระโสดาบันนั้นท่านจะต้องอยู่จบพรหมจรรย์ โดยมีจุดเริ่มต้นปรากฏเกิดขึ้นมานั้นจะต้องอยู่ที่ภายในทุกขสัจจะ รวมทั้งเรื่องของที่สุดแห่งทุกข์จะต้องปรากฏชัดซึ่งเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก นั่นก็คือความหมายของทุกขสัจจะที่จะนำพาให้พระโสดาบันนั้น สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ด้วยการอยู่จบพรหมจรรย์ นี้คือพื้นฐานของการสร้างสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ ให้ปรากฏเกิดขึ้นมากับเรื่องของกายสังขาร อันหมายถึงเรื่องของการประจักษ์ชัดกองลมอัสสาสะปัสสาสาซึ่งเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากที่ภายในทุกขสัจจะ นี้คือเรื่องของปริเยยกิจที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมากับวิตักกะวิจาระเจตสิก ซึ่งความหมายของปัญญาในที่นี้จะต้องเป็นธรรมะฝ่ายเกิด ปรากฏเกิดขึ้นที่วจีสังขารอันหมายถึงเรื่องของวิตกและวิจาร จะต้องปรากฏเกิดขึ้นชัดที่ภายในสมุทัยสัจจะ นี้คือเรื่องของศีลสามข้อที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมา กับคำพูดกล่าวซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของสัมมาวาจา แล้วสัมมากัมมันโตนี้จะต้องเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษา รวมทั้งเป็นเรื่องของการประกาศพระพุทธศาสนาด้วยสัมมาอาชีโว ในส่วนของความดับซึ่งจะต้องเป็นผลปรากฏนั้น อยู่ที่ภายในมโนสังขารหรือว่าเวทนาขันธ์กับสัญญาขันธ์ ที่ความดับจะต้องสิ้นสุดลงนั้น อยู่ที่ภายในสมาธิสามข้อ ก็คือก่อให้เกิดใจสงบตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิ รวมทั้งเรื่องของสัมมาสติที่จะต้องมีการรู้ตัวทั่วพร้อม ซึ่งเป็นเรื่องของความเพียรที่จะต้องมีอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลาเป็นสัมมาวายโม นี้คือเรื่องของปฏิเวทศาสนาที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาเพื่อดับความรู้แจ้งที่ภายในเวทนาขันธ์และสัญญาขันธ์ให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็จะมองเห็นว่าศีลสามข้อนี้คือหัวข้อเรื่องของพระธรรมฝ่ายปฏิบัติ คือหัวข้อของพระธรรมฝ่ายปฏิบัติที่ทุกท่านจะต้องหาทางเข้าให้ถึงซึ่งศีลสามข้อ จึงจะก่อให้เกิดปัญญาได้อย่างแท้จริงในสิ่งซึ่งเรียกว่าเป็นทฤษฎีที่จะต้องเข้าให้ถึงซึ่ง achievement นี้จึงเป็นพระปริยัติธรรมที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงนำหัวข้อเรื่องของกองลมออกและกองลมเข้าเกี่ยวกับการหายใจ ซึ่งประจักษ์ชัดได้ด้วยความยากลำบาก นำมาแสดงให้พระอริยสงฆ์สาวกในอดีตได้รับทราบ จนกระทั่งสามารถได้รับ achievement ก็คือบรรลุถึงซึ่งทฤษฎีเกี่ยวกับกองลมอัสสาสะปัสสาสา
ซึ่งสามารถมีปรากฏเกิดขึ้นมาได้กับมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม
เป็นแนวทางของการสร้างพระสงฆ์สาวกให้ปรากฏเกิดขึ้นมา ด้วยพระคาถาประพันธ์ที่เรียกว่ายังกินจิสมุทยะธัมมัง สัพพันตังนิโรธธรรมมันติ จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาที่วิตักกะวิจาระเจตสิก เป็นที่สุดของการอยู่จบพรหมจรรย์ของพระอรหันต์ผู้จะต้องมองเห็นโทษและประโยชน์ที่สำคัญ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องของสังขารสาม ภายใต้หัวข้อเรื่องของอริยสัจสี่รวมทั้งเรื่องของมรรคสัจจะที่จะต้องปรากฏมีเกิดขึ้นที่ภายในวิปัสสนาญาณ เป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับหัวข้อเรื่องสังขารสามซึ่งจะต้องเป็นพื้นฐานก่อให้เกิดพระโสดาบัน ปรากฏเกิดขึ้นมาได้กับทุกท่านโดยทั่วถึงกันขอรับกระผม
โอ้สังขารเป็นฐานให้พระเกิด ความประเสริฐเกิดด้วยสังขารสาม สังขารลับ พระกลับเข้านิพพาน สังขารสามก่อประโยชน์โทษอนันต์